สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ของเซลล์เป้คูโบต้าทุกคนนะคะ อันนี้เป้ก็บ่ได้อัดคลิปลง YouTube ด่วนแล้วนะคะ ก็เลยว่าถือโอกาสมาพบพ้อกับ พี่น้องอีกทีนึงนะคะ วันนี้เป้จะพาลูกค้าหรือว่าทุกท่านมาเบิ่งรถนะคะ ที่อยู่ในโชว์รูมของเป้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป้จะบ่ค่อยได้ขายรถนะคะบ่ค่อยได้ส่งรถหลายนะคะ แต่ว่าก็จะมีเวลาว่างในการที่จะมารีวิวรถในร้านให้เบิ่งกันนะคะ รถที่อยู่ในร้านของเป้นะคะ ก็จะมีรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ็กซ์ พี L สามสองหนึ่งแปด เอ็กซ์ พี L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ แล้วก็มีรุ่นใหญ่นะคะ เอ็ม เก้าแปด ศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ เดี๋ยวเป้จะพายางเบิงเทละคันนะคะ อ่าเริ่มจากคันนี้ก่อนนะคะ คันนี้จะเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Metallic นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้านะคะ ก็จะเป็น รถที่มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะแล้วก็เป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสีแดงอมส้มนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าสีส้มลาวานะคะ แล้วก็หลอกก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ว่าออปชันอื่นๆนะคะ อย่างอื่นเหมือนกันกับ L สี่สิบ รุ่นปกติทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นคันแรกนะคะ อ่า คันแรกเลย ตัวนี้ก็จะจะส่งให้ลูกค้านะคะ วันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ใกล้ใกล้จะฮอดเนี่ยนะคะ แล้วก็ขั้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นรุ่น L สามสิบสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็น L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ค่ะ จะเป็นรุ่นขนาดเล็กลงมานะคะ แล้วก็มีกำลังอยู่สามสิบสองแรงนะคะ อ่า แต่ว่า โดยรวมก็จะคล้ายๆกับ L สี่สิบ นะคะ เพียงแต่ว่าจะบ่มีอ่า front guard อยู่ข้างหน้าซื่อนะคะ ตัวนี้ L สามสอง เอส พี เหมาะสำหรับลูกค้าที่อ่าจะใช้งานในครอบครัวโดยตรงนะคะ แบบว่าคือห้องบ่ต้องเน้นรับจ้างนะคะตัวนี้คือใช้งานโดยตรงกับครอบครัวเราอย่างเดียวนะคะ ส่วนข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นตัวใหญ่เลยนะคะ ใหญ่มากๆเลย ใครต้องการใช้งานหนักๆนะคะ งานบุกเบิกก็สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะนำรุ่นนี้ไปใช้ได้ก็จะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับงานหนักทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้ไปเอามาให้ดู วันนี้จะพาดูก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวค่อยสอบถามกันเข้ามาในคลิปของเป้ได้นะคะ แล้วในคลิปนี้นะคะ เป้มาถ่ายคลิปเพราะว่าเป้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในการติดต่อนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยติดต่อเป้ในเบอร์เก่านะคะ เป้เปลี่ยนเบอร์ใหม่ในการติดต่อแล้วนะคะ ก็เลยอัดคลิปแจ้งลูกค้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นรุ่นห้าสิบนะคะแถวนี้จะเป็นห้าสิบแล้วก็จะเป็นสี่สิบตัวเดิมนะคะ ก็คือเป็นอ่าสีส้มนะคะ รวมทั้งด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของห้าสิบแรง แบบสีปกตินะคะ แล้วก็จะเป็น ลักษณะของคานล่างนะคะอืม โอเคค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ คือคลิปนี้เป้ตั้งใจที่จะแจ้งข้อมูลลูกค้าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรของเป้มากกว่านะคะ เพราะว่า คือเป้เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่แล้วนะคะ หลายท่านที่หลงเข้ามาโทรเข้ามาเบอร์เก่าก็จะไม่ติดนะคะ ก็จะติดต่อกันยากนิดนึงสำหรับคนที่ต้องการอยากได้ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเป้จะขึ้นเบอร์ใหม่เป้อยู่ ข้างล่างคลิปนะคะ แล้วก็จะแจ้งในคลิปในตัวคลิปด้วยนะคะ ว่าเบอร์ใหม่เป้เป็นอะไรนะคะ อ่าเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ แถมทองให้กับลูกค้าอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ว่าสนใจรุ่นอะไรนะคะ หลักๆก็จะเป็น แอล สี่สิบ นะคะ แอล สามสิบสอง แอล ห้าสิบ นะคะ ที่ลูกค้านำไปใช้กันเยอะที่สุดนะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆเราก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ต้องการแบบไหน ใบมีดเป็นยังไงแบบคานบนไหมคานล่างไหมแบบนี้สอบถามกันได้รายละเอียดก็เดี๋ยวเป้จะมีให้นะคะ ส่วนด้านนู้นจะเป็นรถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวยังเหลือหนึ่งคันนะคะ เป็น L เออเป็น ดี ซี เก้าสาม จี นะคะ ค่ะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเป้จะแจ้งเบอร์หลักๆ คือจะแจ้งเบอร์โทรนะคะเพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่า เปลี่ยนเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเป้จะแจ้งเข้าไปแล้วก็จะทยอยแก้ไขข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเบอร์โทรในการติดต่อทั้งหมดของเป้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ทราบ ข้อมูลในตรงนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกระจายข่าวด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีคนหลงโทรเข้ามาเบอร์เก่าเป้นะคะ ก็แจ้งด้วยว่าเออเซลเป้เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะคะ ให้โทรมาเบอร์ใหม่ของเซลเป้ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ เบอร์ใหม่เป้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสี่นะคะสามหกเก้าหกสามสองห้านะคะ ใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป้จะ ฝากไว้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อใครที่ยังฟังไม่ทันหรือว่าจดไม่ทันนะคะ แล้วก็จะได้โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ส่วนเป้นะคะอยู่คูโบต้า ศรีสะเกษเราเจริญสาขากันทรารมนะคะสำหรับท่านที่ยัง อยากจะสอบถามนะคะ คือแต่ว่าเราสามารถให้ข้อมูลกันได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ก็ตามนะคะ นอกจากรถไถแล้วเป้ก็ยังมีเป้ก็ยังขายอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเป็นเครื่องอัดฟางนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะคะ อืม อ่ะ เป็นเครื่องอัดฟางนะคะ รุ่น เอส บี หนึ่งสามห้า นะคะ ซึ่งผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีรับประกันคุณภาพหนึ่งปีค่ะ ต้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นอกจากเครื่องอัดฟางตัวนี้ก็ยังมีอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆนะคะ รวมไปถึงโดรนทางการเกษตรนะคะ ที่หลายท่านอาจจะยังไม่มั่นใจว่าทางคูโบต้าได้จำหน่ายไหมนะคะ ของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ ก็คือ โดรนเนี่ยจะมีในส่วนของรุ่น ที สิบ นะคะ ที ยี่สิบ ที สามสิบ และ ที สี่สิบ ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดในการผ่อนในการที่จะดาวน์หรือว่าทำเรื่องเพื่อเพื่อรับไปใช้งานนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกับเป้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้อย่างชัดเจนเอาแบบตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยเนาะแล้วก็ในคลิปอื่นๆนะคะเป้ก็จะทยอยไปแก้ไขข้อมูลนะคะ เพราะว่ากลัวลูกค้าจะโทรเข้ามาผิดนะคะ เพราะว่าเบอร์นั้นไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ยกเลิกการใช้งานค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ซึ่งเป้จะไปส่งรถ อ่า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P สีพิเศษคันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า ใครที่กำลังติดตามอยู่ก็ดูกันได้นะคะ ว่าบรรยากาศการส่งรถของเป้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ